ถ้าเปรียบคนเราเป็นต้นไม้ รากก็คงหมายถึงสิ่งที่เราเป็น และลำต้นกิ่งก้านใบดอกผล ก็คงจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเห็น ไม่ว่าจะเป็นความเก่ง บุคลิกภาพที่ดี หรือทักษะในด้านต่างๆ แต่ต่อให้เก่งแค่ไหน เราก็ต้องมีรากที่แข็งแรงด้วย มีรากที่ดีด้วย เป็นคนเก่งแล้วต้องเป็นคนดีด้วย คนเราเนี่ย ถ้าเก่งสักอย่าง จะอยู่จุดไหนก็ได้ อยากสูงแค่ไหนก็ได้ แต่ความดี จะทำให้คุณอยู่จุดนั้นตราบนานเท่านาน